ครับสวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม วันนี้เราจะพาน้องชมพู่ไปทำอะไรเนาะครับผม นะครับผมก็ พาน้องนะครับ ไปเอาสับปะรดนะครับให้พ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ตกมันนะครับ วันนี้มาเอาสับปะรดนะครับที่เรา เอาไว้ด้านนอกนะครับเอาไปให้พ่อใหญ่นะครับเพราะว่า สับปะรดยังไม่มาส่งพ่อใหญ่นะครับผมแต่พ่อใหญ่ก็ตกมันนะครับไม่สามารถออกเดินออกมากินได้นะครับผม ไป ไปแล้วนะครับ ผู้ ยังไม่อาบน้ำเลยนะครับมอมแมม ไปลูกไป ไป ความเก่งของเขานะครับผม ไป จะรู้ที่ไหมครับผม รอดูนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับผม ชมพู่ก็จะมอมแมมหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม เป็น ดูนะครับผมสเต็ปการเลี้ยวนะครับ พอ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเอาสับปะรดนะครับตรงนี้นะครับไปให้พ่อใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ชมพู่ก่อนเนาะครับผมมาภูมา มา มา มาเลยลูกมา มาอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวอาบเสร็จเดี๋ยวเราจะต่อนะครับผมพาชมพู่เอาไปให้เลยนะครับผม อาบน้ำให้ชมพู่ก่อนนะครับ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็อาบน้ำเสร็จก็ ไปเลยครับผมเอาหญ้าไปให้พ่อใหญ่นะครับผม ต้นสับปะรดนะครับผม ชมพู่ก็จะอาบน้ำตัวดำเมี่ยมเลยนะครับผม นี่ครับผม เจอตอหินนะครับไปได้หมดโอ้ตกแล้วต้นหนึ่ง เออ อ่ะเฮาก่อนเฮา หยุดก่อนเฮา เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ อ่ะไป เก็บไป ไปลูกไป เอาไปให้พ่อใหญ่กินก่อนเดี๋ยวพ่อใหญ่ หิวสับปะรดนะครับผม พ่อใหญ่ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับผมยังไม่ได้อาบน้ำอาบอะไรให้เลยนะครับผม ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ รู้จักชะงักด้วยนะครับผม โอ้ ดึงแล้วดึง ไปได้ไหมเนาะ หนักพอสมควรนะครับแต่ชมพู่ก็เอาไปได้นะครับเพื่อพ่อใหญ่นะครับผม ตอนนี้มาแล้วนะครับมาแล้ว เดี๋ยวเราไปรอชมพ่อใหญ่กันเลยนะครับผม มาลงมา มา มาพูมามานี่มา มานี่มาเก็บมา นี่ครับพ่อใหญ่มาแล้วนี่เอามาให้พ่อใหญ่มานี่มา มา โอ้ย มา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  มาเร็วดึงมา มา เอา ครับพ่อใหญ่ดม <laughs> เสร็จแล้วนะครับผม ให้พ่อใหญ่ก่อนลูกให้รางวัลอ่ะกินไป ไปหลักตัวเองเลยไปเลย ไปนู่นเลยหลักตัวเองอยู่นู่นไป ผู้ไปเลยลูก ดูนะครับ จะเอาให้ได้เลยไปไปไป เดี๋ยวหนูค่อยไปกินข้างนอกลูกไปเฮ้อ ไปแล้วครับจะเอาไปหลักกินหลักตัวเองนะครับผม นะครับพ่อใหญ่นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับเดี๋ยวพ่อควานจะเอาสับปะรดลงก่อนนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะทำความสะอาดหลักของพ่อใหญ่ก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผม พ่อใหญ่จะได้กินหญ้าต่อนะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้เขากินต้นสับปะรด สับปะรดนะครับผมสับปะรดต่อนะครับผม ครับนี่ครับสับปะรด เราจะเอาไปให้พ่อใหญ่นะครับผม พ่อใหญ่ก็ หิวแล้วนะครับมายืนนะครับไหนดูน้ำมันก่อน โอ้น้ำมันไหลเยอะมากเลยนะครับ แต่ช่วงเช้าวันนี้ยังไม่ออกลึงนะครับผมออกแต่ขมับนะครับผม อ๋อ นี่ครับสองข้างเลยนะครับ สมบูรณ์มากครับพ่อใหญ่ครับเดี๋ยวกินสับปะรดต่อเลยนะพ่อใหญ่เนาะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ทานนะครับผม ให้ทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณชมพู่ด้วยนะครับ ที่ลากสับปะรดมาให้พ่อใหญ่กินนะครับผม <laughs> วันนี้ไม่มีซาเล้งนะครับซาเล้งรถซาเล้งก็ ควานของมงคลเอาไปเกี่ยวหญ้านะครับวันนี้ ครับซาเล้งไม่อยู่นะครับเราก็ต้องเอารถลากรถเข็นนะครับ ไปเข็นสับปะรดมาให้พ่อใหญ่นะครับ ว่าสับปะรดยังไม่มาส่งนะครับวันนี้ ครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับรถจะยังเข้าไม่ได้นะครับผม เมื่อวาน ก็ไม่ได้มาส่งนะครับวันนี้ก็ รอดูอีกทีนะครับผม ดูความสมบูรณ์ของพ่อใหญ่นะครับ อ้วนมากนะครับปีนี้ สมบูรณ์ครับดูไหลอาบแก้มเลยนะครับ น้ำท่าก็เตรียมให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมให้เรียบร้อย หญ้าอะไรนะครับ หลักก็ทำความสะอาดนะครับเก็บกวาดให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เพราะว่า ถึงเขาจะตกมันแต่เขาก็ ยังรักความสะอาดเนาะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ พาน้องชมพู่นะครับไปลาก ต้นสับปะรดนะครับให้พ่อใหญ่ได้ทานนะครับผมได้กินนะครับ เพราะว่า สับปะรดไม่มาส่งเนาะครับวันนี้ ครับก็เอามากินผสมกับหญ้านะครับที่เราไปเกี่ยวมาให้นะครับผม สักพักเราก็จะให้หญ้าต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับผม ครับผมก็ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ